การ์ดเนี่ยมาใช้ยังไงกันนะ สวัสดีจ้า รีนะนักเวทผู้ยิ่งใหญ่กลับมาแล้ว ต่อจากคราวที่แล้วข้ากับเพอกำลังจะเดินทางไปกิฟเฟนก็บังเอิญเจอกับเพอที่อยู่ศูนย์วิจัยเดียวกัน จู่ๆหมอนั่น ก็มาทำหน้าตาท่าทางอวดดีใส่พวกเรา ก่อนจะหยิบการ์ดออกมาโชว์ให้ดู เอ๊ะนั่นมันการ์ดวิตาต้าระดับ3ดาว ทำไมหมอนั่นถึงมีการ์ดดีๆแบบนั้นได้ล่ะเนี่ย เพอที่กำลังมองดูเหตุการณ์อยู่จ้องไปที่การ์ดด้วยใบหน้าซื่อๆก่อนที่จะพูดออกมาว่าการ์ดอันนี้ เอาไว้ติดตั้งใน accessory ใช่ไหมล่ะ โอ้ยข้าถึงกับหลุดขำกากออกมาหมอนี่ไปเอาความคิดเรื่องติดตั้งการ์ดมาจากไหนกันเนี่ยพอแล้วส่วนเจ้าเพิร์ฟก็มาหัวเราะล้อเลียนอยู่นั่นแหละวันนี้แบบนี้ข้าก็เลยเขกเข้าให้ เพอถามว่าการ์ดน่ะ ไม่ได้เอาไว้ติดตั้งในอุปกรณ์หรอกหรอ จ้ะแล้วนี่ข้าต้องเริ่มสอนเจ้าตั้งแต่ตรงไหนกันเนี่ย เพอบอกว่าเพอดูเหมือนจะได้รับการกระทบกระเทือนที่สมองให้รีบไปหาหมอเถอะ พูดแบบนี้กับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะ <laughs> ได้โอกาสพอดีเลยข้าให้เพิร์ฟส่งการ์ดวิตาต้าให้เพอซะ เพื่อเป็นการขอโทษเรื่องที่ไปล้อเลียนเขา แต่เจ้านั่นไม่ยอมบอกว่าข้าพูดจาไร้สาระและพยายามเดินหนีแต่ว่า ถ้ายอมส่งการ์ดนั้นมาดีๆก็คงไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแบบนี้หรอก รับนี่ไปซะเปลวไฟแห่งความยุติธรรม <laughs> เจ้าโง่เอ้ยกล้าได้ยังไงถึงมาโอ้อวดต่อหน้าท่านรีนะผู้นี้ตอนนี้การวิตาต้าก็เป็นของข้าแล้วเย้ แต่ถึงจะคิดแบบนั้นก็เถอะ จังหวะนี้ ควรจะช่วยถอดความงั่งที่แปะอยู่บนตัวเพอออกสักอันดีไหมนะ ข้าเลยเดินไปหาเพอที่กำลังมองมาด้วยสายตาราวกับเห็นอันธพาลแล้วก็ขโมยไม่สิไม่ใช่จากนั้นก็มอบการ์ดวิตาต้าที่ได้จากเพอให้เขาต่างหาก ถ้าอยากจะมีชีวิตรอดบนโลกที่โหดร้ายนี้อย่างน้อยๆก็ต้องรู้จักวิธีใช้การ์ดแล้วนะ เอาล่ะเชื่อมั่นในท่านรีนะผู้นี้และตามข้ามาเลย